ยามกองข้าวหนู พ้อแต่หนูท้องขาว เพิ่นว่าถ้าพ้อหนูท้องขาวน้อยหรือหนูน้อยนี่พอยิงออกได้ก็ยิง ผมก็เลยจัดซะ นำไปตะพึดตะพือแหล้วบ่ได้ยัดมือเนาะ <laughs> บ่ได้ยัดมือคือปืนแก๊ปเดะ ตัวใดพอเอาก็เอา ตัวใดก็บ่พอเอาก็บ่ค่อยอยากยิงปานใดดอก บางเที่ยก็ดะ แต่ว่าก็ยิงไปแล้ว <laughs> ที่จริงยิงนั่นหลายตัวอยู่เดะ แต่ว่าแฮ่งบ่ได้เอาพอปานใด เพิ่นว่าให้ยิงออกเนาะ ยิงออกมันก็ถูกคิงแหล้ว บ่ได้ยิงหนูพุกยิงหนูท้องขาวนี่แหล้ว <coughs> เข้านำนำเดะ บางจุดก็จุดเดียวอยู่หั้นล่ะ ที่จริงมีหนูพุกเดะ ไม่วะ เพิ่นว่าคันหนูน้อยมันเข้าบางเที่ยหนู หนูใหญ่นี่หนูพุกนี่บางเที่ยมันย้านหนูน้อยก็มีเดะ เพิ่นว่าเดะนี่ พวกเขาเจ้าเซียนเขาเจ้าว่า ผมก็บ่รู้ดอก ผมก็เชื่อเพิ่นไปซั้นล่ะ นำหนูท้องขาวนี่ล่ะ ลอกหนังออกดีดีเหยียบเกลือ นี่ขี้หนูต้อง ขี้หนูพุกนี่มันมีอยู่ มันมาขี้ใส่กองข้าวอยู่ มันบ่เข้า ฮ้วย หนูท้องขาวก็ลอกหนังออกดีดีเหยียบเกลือกระเทียมทอด แกล้มเหล้าแกล้มทอดกินซื่อซื่อก็แซ่บเดะล่ะ บ่ได้แกล้มหยังก็ดะ ว่าแต่บ่คร้านเฮ็ดหวา บ่กินแต่หนูซิงคือว่าเนาะ หนูท้องขาวหนูขาต่ำแถวบ้านก็เขาเจ้าก็กินอยู่ บ่ได้แม่นว่ากินแต่หนูพุกดอก บ่กินแต่หนูซิงแหล้วครับ คร้านเฮ็ดบ่แม่นหยังดอก หนูซิง แต่ก็เห็นคนกินอยู่บางคน สิท่าดึกไสมันสี่ทุ่มแล้วเดะผมยิงเดี๋ยวนี้ สิมาหนูตัวน้อยเข้านี่ นำโลดแหล้ว นำ มีหนูน้อยก็นำหนูน้อยโลดแหล้ว ก็ยิงถูกแหน่บ่ถูกแหน่นะ บางตัวก็ถูกอยู่ มันตัวน้อยเนาะ หนูป่าอ้อยเดะนี่ ช่วงดึกดึกนี่มันเข้าอยู่ช่วงดึกดึก ตีหนึ่งตีสองคันมันมา มันไป เออ นอนอยู่นาก็อยากไปยามใดก็ไปล่ะหวา บ่ได้คิดยากดอก แต่คันหนูน้อยมันเข้าหลายก็ยิงออกได้ก็ยิงเขาเจ้าว่า มันเปลืองข้าวเราซื่อซื่อซื่อน่ะ บ่ยิงออก ทางนี้ก็นำโลดแหล้ว ดำดำนั่นหนูเดะ หกเจ็ดเมตรมันยิงบ่ถูกไกลโพด มันยังเข้ามาอีกเสยเดะตัวหนึ่งน่ะ นั่งอยู่โพนหนูตาขาวพอเอาอยู่ตัวนี้ แต่ว่ามันนั่นบ่ได้เอาลูกสำรองมานำ ยิงปืนออกกลับไปตั้งหลักกัน กลับไปตั้งหลัก มื้ออื่นจั่งสิแก้มือครับ มื้ออื่นสิไปป่าใหม่ ไปเอาหนูออกให้เพิ่นว่าซั้นว่า แต่มื้อนี้ก็สิไปคือเก่าหั้นล่ะ ช่วง ช่วง ช่วงดึก เอ้า